สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย พี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีเบิดสุขุสุคนเข้าสู่ช่องของบ่าวจิตคือเก่าอีกเช่นเคยพี่น้องกับมื้อนี้พี่น้องบ่าวจิตสิไปบ้านศรีสว่างเนาะเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ๋ยก็พอดีว่าบ่าวจิตสิไปมอบเงินให้แม่เฒ่าปิ่นเนาะ ที่ว่า อันให้เพิ่น เรียนเรื่องสำมะโนครัวเนี่ยพี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าเพิ่น เป็นคนตกหล่นนะพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่จิตจำนวนหนึ่งพี่น้องบ่จิตก็สิขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะชื่อของเพิ่นก็ชื่อว่าเมธวีจิตเนาะก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายหลายเด้อ เจ้าก็มื้อนี้เนาะเงินที่บ่จิตสิไปมอบให้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ เป็นเงินจำนวน 5,000 บาทเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิไปมอบให้แม่เฒ่าให้เพิ่นแล่นเรื่องสำมะโนครัวเนาะ เจ้าเจ้าเจ้าก็ดีใจพี่น้องก็ดีใจนำเพิ่นเนาะเจ้าก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ไปติดตามรับชมนำกันพี่น้องโอเค เจ้าก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้บ่จิตก็มาฮอดเพิ่นแม่เฒ่าปิ่นเป็นทีมฮอดเลยพี่น้องบ่จิตก็สิขึ้นไปทักทายสบายดีเพิ่นเนาะ เจ้าเจ้าเจ้าหางบ่จิตก็มาเทื่อนึงเด้อพี่น้องเอ้ยแต่บ่พ้อแม่เฒ่าเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปไสเนาะเดี๋ยวบ่จิตสิขึ้นไปถามเพิ่นว่าเพิ่นมาแต่ไสนะพี่น้อง ขออนุญาตขึ้นเทิงเฮือนเด้อแม่เด้อ จ้า <laughs> เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าสบายดีเด้อสบายด
เออสบายีดี
สบายดี เจ้าเจ้ามาน้องดายับเข้ามาใกล้ๆโอเคเนาะ
<laughs>
มาแต่ไสกินนี่
มาแต่หาขุดจิหล่อ
คุณจิโร่
มันจะรอไปเลี้ยงงัว
บ่มีแนวกิน
น้ำงัว
พากันไปเบิดคู่คนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เออ ไปแล้วบ่มี
ทั้ง
คันไปแต่เฮาผัดบ่เห็นหุ่ง
ต้องไปกับด่าน
ไปกับหลาน งัวแม่นบ่
<laughs> งัวจักโตงัวที่ว่าเพิ่นเลี้ยงจ้าง
งัวเขานั่น 12ตัว
12 โตบ่12 โตก็คือมันมีแต่แม่เฒ่ากับหลานเลี้ยงสองคน
โดย
อื
คันอะอยู่กับอะเลี้ยงซอย
ม
อะก็มันก็ไปหาทำงาน
อืม
ไปหาเกี่ยวเขา
อืม เจ้าเจ้าเจ้า
พอได้เงิน มันก็ได้พอกุบปากมัน
เจ้าก็กินข้าวได้กินข้าวเรียบร้อย
กินแล้ว
กับจิโร่ได้ติ
โดย
เจ้าเจ้าก็น้องอ้ายถามเนาะก็คืออยากเข้าโรงเรียนอยู่บ่
อยากเข้าอยู่
อยากเข้าอยู่บ่
โดย
อืม
หักไกลโรงเรียนก็ได้
ไกลบ่
โอ้ยบ่คันเว้าว่าอยากเข้าโรงเรียนก็รถก็บ่มี
โอ้มันอยู่ไกลดิบ่มัน
มันไกล
พุ่นบ้านนาบ่อพุ่นโรงเรียนนั่นม
อ๋อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็น้อง เคยเรียนอยู่บ่
เคยฮอดห้องป.5
อ๋อก็คือหนังสือนี่อ่านได้แล้วเนาะ
พอได้อยู่แบบประกาศแล้วเรียบร้อย
ก็คือเรียน
ใบประกาศ
จนจบฮอดอันห้องป.5 เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้แต่ว่าบ่ได้ไปต่อเนาะ
มันจนได้ใบประกาศ
โดย
เจ้าเจ้าเจ้าก็
บ่ได้ไปต่อก็ครอบบ่มีเนาะ
เจ้า เจ้าก็
ครอบบ่มีแนวส่งของแม่เฒ่าเฮ้ยเนาะ
เจ้า เจ้า
แม่ก็พะตายปะซะ
เจ้าเจ้า
คันแม่มันยังจะได้เรียนต่อ
เจ้า
แม่ก็บ่มีพ่อก็บ่มี
เจ้าคำเข้าปีนี้คือสิได้เข้าบ่บ่ได้เข้าดอกเนาะมันเพิ่นได้
ได้เขาอยู่ดอกเขาหากระเปิด
หากะเปิดบ่
ก็เสียเงินนะมันเสียเงินแพง
ต้องได้จ้างเขาอีกบ่
โอ้ยจ้างแล้ว
อืม
เช่า แต่ว่าเช่าได้ข่อย
<laughs> บ่มีเงินได้ไหมเฒ่าติ
บ่มีเงินได้ข่อยเว้าจังซั่นโลดจิตเอ้ย
เจ้าเจ้าอืม
บ่มีเงินมันน่ะจะเข้าแล้วมันไปเรียนหนังสือปองแน่ได้
อ๋อ
บ่ได้ตกห้องจักเทื่อ
เจ้า
หมู่สำคัญมีแต่มันเด้
เจ้าเจ้า
ถ้าอ่อนเขาก็ยังเว้าในบ้านนี่โอ้ยคือบ่มาเข้าเขาก็จักสิเอาเงินเอาคำในใจข่อยว่า
อืม
พ่อแม่มันก็บ่มีตะกี้ยังว่าแม่มันส่งเนาะ
แม่นแหละแม่นแหละ
แม่ตายปะแล้วสิเอาไผสิให้
แม่นแล้วแม่นแล้ว
หาสิซื้อกินก็เทิงยาก
<laughs>
แล้วข่อยให้มันเช่าได้ใบประกาศ ครูเขาก็บ่ได้เว้าจังได๋เนาะของเขาก็รู้จัก
เพิ่นก็ได้เฮาก็ออกมาเลี้ยงงัวช่วยแม่เฒ่าเนาะ
โดย
ช่วยกันเลี้ยงงัวรับจ้างมาแล้วก็เนาะ
ให้รับจ้างเขา
โดย
เพื่อได้กินข้าว
บ่ได้กินข้าว
จะแม่นข่อยย่อมือยามกลางคืนข่อย
ดีใจบ่แม่เฒ่ามีคนช่วยเหลือบ่
ข่อยดีใจ ยามกลางคืนข่อยก็ย่อมือนบเอิ้นหาเพิ่น
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า
ข่อยน่ะ
ก็มื้อนี้เนาะแม่เนาะก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้อันเพิ่นได้อันฝากเงินมาให้ลูกเนาะ
มีผู้ใหญ่ใจดีเบิ่ง
จำนวน5,000มาให้แม่เฒ่าแล่นเรื่องสำมะโนครัวเนาะเฮ็ดให้มันแล้ว ก็ว่าตก
โอ้ยข่อยอยากย้ายไปอยู่นำเพิ่นพุ่นเด้จิตเอ้ย
<laughs> เจ้าเนาะก็ผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นนั่นได้ฝากเงินมาให้ลูกมามอบให้แม่เรียนเรื่องสำมะโนครัวเนาะเพิ่นก็ชื่อว่าแม่ทวีจิตเด้อแม่เด้อเพิ่น
โดย
โดย
เจ้าเจ้าเจ้า เพิ่นก็
ขอบใจเพิ่นหลายๆขอบคุณเพิ่น
เจ้า ก็ดีใจบ่แม่
ดีใจมีผู้
โดย
เจ้า
ดึงขึ้นให้ข้อยสาธุ
เจ้ามาลูกก็สิได้มอบเงินให้เนาะมอบเงินให้แม่ แม่เฒ่ามอบเงินให้แม่เฒ่าแล่นเรื่องสำมะโนครัวให้มันแล้วเนาะแม่เฒ่าเนาะอืม เจ้าเจ้าเจ้า
เฮาบ่มีผู้อันนั้นผู้ดึงโอ้ยเพิ่นมาดึงข้อยจะแม่นชาติข้อยืสิดีใจคันข้อยตายไปก็
เจ้า อ มเจ้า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 
ยังสิไคแหน่
อื
หลานข้อยมีใบสำมะโนครัว
มเจ้าเจ้า เจ้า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  เจ้าเนาะลูกก็สิมอบเงินให้แม่เฒ่าเนาะให้แล่นเรื่องสำมะโนครัวเนาะก็เป็นจำนวนเงิน5,000 บาทนะแม่เนาะรับเอาเด้อเจ้าก็
เออเจ้าขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีให้หั่งให้มีให้กว้างให้ขวาง
เจ้า เจ้า เจ้า
ให้มันให้ยืนกว่าหันเด้อสาธุ
สาธุเนาะ
ให้ร่ำให้รวยกว่าหัน
เจ้าสา
จะแม่นร่ำแม่นเบิ่งแม่นแย่งแท้ๆ
ธุ เจ้าก็ดีใจที่แม่เฒ่าติ
ดีใจแล้วเพิ่นเฮ็ดให้ผู้อื่นไผสิมาเฮ็ดให้ไล่เชื่อก็บ่ถึงกันจักเพิ่นอยู่สิได้
อื ม อืม
เพิ่นก็ยังงมมาทุ่งมาเท้า
กู เนาะคนบ่เคยเห็นหน้าเห็นตากันเนาะแม่เฒ่าเนาะ
บ่แล้วบ่รู้จัก
ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายหลายเนาะ
ข่อยเว้าแบบต่ำๆเนี่ยนะขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ อุ้ยจะแม่นชาติ
เจ้าเจ้าเจ้า
นอนก็หลับ2-3มื้อมานี่ได้ยินเจ้าว่าสิแล่นใบสำมะโนครัวให้เพิ่นสิเฮ็ดให้น่ะ
เจ้าเจ้าเจ้า
แต่กี้น่ะนอนบ่ได้หลับ
นอนก็บ่หลับเนาะอืม
บ่หลับแล้วคิดอยู่บ่มีทางไป
เจ้าเจ้า
เพราะเงินก็บ่มี
เจ้าก็น้อง
เอามา เจ้าเอามาหาซื้อกิน
เจ้าแนวใดเราอั่นแนวบ่เคยกินเนาะเราก็ซื้อกินใส่ปากแหน่พอให้มันมีวิตามินในร่างกายแหน่เนาะ
เฮาก็บ่ว่าดอกสิซื้อกินคุมื้อเนาะ
<laughs> เจ้า
มีผู้มาขายก็ซื้อกินคันบ่มีแล้วก็แล้วไปหาขุดกินนี่แหละ
อาจะ อ๋อ
กับหลาน
ก็หาขุดของป่ากินแบบนี้เด้เนาะแม่เฒ่าเนาะ มาก็เทื่อหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยก็บ่เห็นเพิ่นเนาะ จั่งแม่นเอ้าไปทางใดเด้
ไปนำ ข้อยคิดอยู่หวยไปเมื่อคิดจังว่าไอ้จิตมึงมา
อืม
แล้วแม่นอีหลี
<laughs> มาก็บ่พ้อโอ้ไปแล้วสองกันหลานนี่เนาะสองแม่เฒ่านี่ว่า <laughs> เจ้า
คืนติ
ก็กลับไปอยู่อันเถียงนาอ้ายพุ่นแหละก็มื้ออื่นเนาะแม่เฒ่ามื้ออื่นสิไปทางใดต่อมื้ออื่นนี่
อยู่เฮือนได้บ่ได้ไปไสเด้
เก็คืองัวเด้ค่ะงัวก็
งัวก็ผูกไว้ก็ไปเบิ่งแต่งัวบ่ได้หนีคันว่ามีเวียกแล้วข่อยบ่ได้ไปไส
บ่ผูกไว้เออ อื มเจ้าเจ้า
วานนี่ข่อยก็ถามเพิ่นแล้วข่อยก็ไปบอกพ่อให้ก็เกี่ยวข้าวซอยมันแล้ว3-4ไร่ข่อยก็มา
ก็ เจ้า เจ้า
คิดเห็นมัน
<laughs> ก็ดีใจเนาะแม่เฒ่าเนาะดีใจเพราะว่าโอ้ยบ่คิดบ่ฝันเนาะแม่เนาะ
ดีใจแล้ว ดีใจสิได้อันนี้แล้วตะกี้นั่นจักไผแลสิเฮ็ดให้คิดก็
เออเจ้าเจ้า เจ้าเจ้า
บ่มีเงินเงินก็จักสิไปหาในไสว่าสิพาบักอันนี้
เพื่อสิได้4,000 5,000เนาะแม่เฒ่าเนาะเว้าได้ก็ได้เนาะ
สิพาบักอันนี้ไปทำงานเมืองไทยความคิดข่อย
<laughs>
เจ้าเบิ่งดูบัดแล้วพัดมาเคาะมาแคะก็บุญข่อยละวะ
<laughs> อืมเนาะน้องหล้าเนาะก็จั่งใดก็
ดวงแต่ว่า
สู้ๆแหน่เนาะก็จั่งใดก็คำว่าเข้าโรงเรียนได้เนาะก็
จะเข้าแล้วมันก็ได้
คือเว้านั่นแหละเขา เจ้าๆ
รถรางก็บ่มี
อืมกับอีกอย่างก็ไกลแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้น่ะ
หมู่ มันไกล
โรงเรียนประถมน่ะจะอยู่บ้านเราเนาะ
โดย
บ่บัดนี้จะขึ้นมัธยมเนาะบัดนี้เนาะ
บ้านอื่น
เออๆจะขึ้นมัธยมบ้านอื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมันก็เลยไกลแหน่น้องหล้าก็เลย
คันหมู่
อั่นบ่ได้ไปนะว่าแล้วก็ได้
โดย
อืม
หมู่น่ะขี่รถจักรบุดบัดบุดบัดเจ้าก็สิไปชอดนำไผ
<chuckles>
เขาสิให้
เจ้า
รถถีบก็บ่มีขี่รถถีบก็เตะไปน่ะ
อืม
จอดเอาอยู่จังซั่น
อืม เจ้าก็มีหมู่ขี่รถถีบอยู่บ่จ๊ะ
มันบ่มี
บ่มีเขา
อ๋อ
ไผก็บ่ได้ขี่
ขี่รถจักร
เขามีแต่ขี่รถจักร
เขาเจ้าขี่รถจักรไปเนาะอืมเจ้าๆๆ
เขาก็คันเขาช่องเอื้อยน้องเขาก็ช้อนเอื้อยช้อนน้องเขาไป เขา
อ๋อ
คันเจ้าช้อนเขาก็เสียค่าน้ำมันให้เขา
<chuckles> แม่นๆๆ
เจ้า เจ้าก็สิเอาเงินมาแต่ไส
ก็ถือว่าหลายกรณีเนาะที่เราเรียนบ่ได้เนาะว่าแล้วก็เนาะอืมทางมา
หางครูเขาก็อยากเอาไปอยู่ได้ของว่ามันเฮียนเก่ง
อ๋อ
มันเอาไปบ่ได้มันบ่มีแนวเอาไปเนาะ
ครูเพิ่นก็อยากไปอยู่เนาะ
ครูมัน
อืม
ครูบุเละครูมัน
เจ้าๆๆก็
มันก็เราก็อยากเอาไป แล้วเฮาล่ะให้เฮียนนั่น
เจ้า
อดเอาบ่มีเงินก็จนมายืมเอาซื้อปึ้มซื้อชอจังได้ใบประกาศนี่ให้มันอด
อ๋ออดเอาจนฮอดให้ได้ใบประกาศเนาะ
ความอดทน ให้มันได้ใบประกาศ จังให้มันยามันก็ยามันบ่มี
ใบประกาศจบป.5 เนาะอื
ก็จบป.5
ม เจ้า
เขาก็ยังว่าเว้าเฮาว่าเราก็เก่งเนาะให้หลานเราเรียนจนฮอดนะ
<chuckles> จนฮอดป .5 ติ
โอ้
<chuckles>
พอมันอันรู้จักหันจักนี่เนาะ
อืมเจ้าก็ดีแล้ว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 
ข้อยคิดไปแนวนั้นละยา บัดฮอดส่ำนี้มันอ่านได้เขียนเป็นแล้วข้อยก็ให้มันเซา
เจ้าก็หลายกรณีเนาะ
มันหลายกรณีแล้วเจ้าบ่มีผู้ดึงแม่นบ่เจ้าบ่มีหลักจัง
อืม เจ้า
เจ้ามีพ่อมีแม่ใครละบ่
เจ้าๆๆ
อันนี้ชงเสือขาดก็ไม่เท่าเอาในใช้ เขาเก็บค่าปึ้มค่าช้อค่าเพิ่ม ผู้ละแสน เจ้าก็จะเอาในใช้
เนาะแม่นแหละแม่เฒ่าเอ้ยเจ้าก็
สิบรรยายให้ฟังซะ
อืม เจ้าก็โอเคเด้อสำหรับแม่เฒ่าเนาะก็มื้อนี้ก็มีข่าวดีคือเว้าแหน่เนาะ
โอเค ข่าวดีแล้วมื้อนี้ได้เงินก็ได้รู้จัก
<chuckles> เจ้าข่าวดีแรง เจ้า
เพิ่นสิแล่นสิเฮ็ดให้แล้วกัน อุ้ยแต่มันสินอนหลับแหละ
นอนหลับแล้วบัดนี้เนาะยังคิดอยู่เนาะว่าแบบโอ้ยสิอยู่จั่งใดเนาะแบบ
ว้าย ไป
เป็นคนเถื่อน
ทางใดก็ละอายหนหมู่ไปชักยาหมู่จนบ่ชักให้กลับไปกลับมา จนนายบ้านเอาไปชัก
จนเฒ่าในบ้านเพิ่นอันแนะนำเนาะไปโท
เอาไปอัน
อ๋อเนาะ
แล้วมันเว้าไง เราเป็นคนซื่อๆแล้วมันว่าเขาถามหาสมโนครัวเราคนซื่อๆเราคนบ่มีใบสมโนคุกโนครัวมันว่ามาเท่าใดก็บ่ชักให้เราหิบชักให้เราได้เหี่ยวนี่ว่ะ
อืม
นายบ้านพนายบ้านปากผูนายบ้านอันนี้ มันนั่นแหละแก่ไป
<laughs> โอ้เจ้าๆอืม
บักจืดก็มันนั่นแล้วแก่ไปพอได้บัตรว่ามันไปเมืองไทยเพราะเขาว่ามันได้ชักยา
อื ม เจ้าเจ้าก็แบบ
เว้าหลอนให้พัง้
โอ ไปทางใดก็ยากเนาะว่าแล้วก็เนาะ
ห้วย
เราบ่มีสำมะโนครัวนี่
คันสิไปเอาของอันของเขาเบิกเนาะเขาได้สิทัดเจ้าผัดบ่มีใบสำมะโนครัวพ่อบ้านประกาศสิไปติเขาแนวใด
แม่นๆๆบ่ติไผบ่ติไผแหม
เจ้าบ่มี คันว่าถือมาเจ้าก็เข้าบ่ได้เจ้าเมืองไชยโพธิ์ทองผัวผัดเมืองชงคอน
เจ้า อื
เขาอยู่พุ่นตะกี้
มแต่กี้เขาอยู่พู้นบ่แต่
ของไปอยู่นำผัว บัดผัวล้มผัวตายแล้วเขาว่าสิใช้บ่ได้เลยเอาของเจ้าคนละเมืองว่าซั่น
อ๋อ อ๋อก็เลยแบบ
หาสิเอามาให้หยัง
เป็นคนเถื่อนเลยเนาะ
เขา บ่เอาแล้วที่ไผก็เป็นห่วงนำข่อยโอ้ยสิเว้า
อืม เจ้าก็น้องหล้าเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
น้องหล้าก็คือเว้าแหละเนาะตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็สู้ๆน้องหล้าเนาะ
อย่าเว้านำเพิ่นเด้อ
โดย
สู้ๆก็คือช่วยแม่เฒ่านี่แหละเฮ็ดเรื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเนาะ
โดย
เพราะว่าคือเว้าซี้แหละสองคนเนาะสองหลานสองเขาเอิ้นว่าหยังแม่เฒ่ากับหลานเนาะ
โดย
อันอะน่ะมันกุ้มตัวเองก็อย่ามันอันน่ะ
ช่วยๆเออช่วยๆกันไปหั้นแหละสงสารอยู่เนาะก็คือเว้า <laughs> เจ้าก็โอเคเนาะแม่เฒ่าเนาะตอนนี้ก็ลูกก็สิได้ขอตัวกลับเนาะมีโอกาสลูกก็ยังสิมาหาแม่เฒ่ากับหลานชายอยู่เนาะ <laughs> เจ้าก็ขอให้อันแม่เฒ่า กับหลานชายเนาะน้องหล้าสู้ต่อไปเด้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยแม่เฒ่าเนาะ ก็เป็นคนดีคือเว้าน่ะคืออ้ายเว้าน่ะก็เป็นคนดี <laughs> ตลอดไปเนาะ เจ้าเจ้าเจ้าจั่งใดก็อยู่ดีมีแรงเด้อแม่เฒ่าเด้อเจ้าสบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อสบายดี
สบายด
เจ้า
ี ผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย
เจ้าเจ้า
จะแม่นทราบช่วยชู้ถ้าให้มั่นให้ยืนเด้อให้เบิ่งแม่เฒ่าไปฮอดตลอดชีวิตพู้นล่ะคันสิฮอดก็ได้คันบ่ฮอดก็จักสิฮอดไส <laughs> ค่ะ
เจ้าสาธุเพิ่นก็ดีใจเนาะพ่อแม่น้องเนาะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆ
เจ้าพี่น้องพ่อพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวจิกก็ได้มอบเงินให้แม่เฒ่าเพิ่นเนาะให้เพิ่น แล่นเรื่องอันสำมะโนครัว เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ดีใจเนาะก็ดีใจนำครอบครัวอันแม่เฒ่าปิ่นหลายหลายเนาะ ที่เพิ่นจะบ่ได้เป็นคนตกหล่นแล้วพี่น้องเพิ่นก็สิได้มีสำมะโนครัวเป็นของตัวเองเนาะก็เฮ็ดหยังก็สิสบายแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ <laughs> เราก็ดีใจเนาะพ่อพี่น้องเนาะ บ่จิกก็ดีใจนำเลาพี่น้องเอ้ย เจ้าก็ก่อนอื่นเนาะก็ขอบบุญขอบคุณแม่ทวีจิต หลายหลายเด้อก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะสาธุเจ้า ก็ดีใจเนาะพ่อพี่น้องเนาะที่เพิ่นช่วยหั้นนะพี่น้อง <laughs> ก็สงสารเลาอยู่พี่น้องเอ้ยตะกี้ก็ได้เนาะว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะเพิ่นจั่งคือบ้านคือเมืองหมู่หั้นนะพี่น้อง เจ้าก็มื้อนี้ก็ มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยแม่เฒ่าปิ่นเนาะก็ดีใจพี่น้องเอ้ยก็ ลุ้นไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากว่า เราได้อันสำมะโนครัวแล้วชีวิตเราสิเปลี่ยนไปแนวใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ <laughs> เจ้าๆก็โอเคพี่น้องก็ ท้ายนี้บ่าวจิตก็สิได้ขอตัวกลับแล้วพี่น้องเอ้ยก็กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามบ่าวจิตและให้กำลังใจบ่าวจิตเนาะ <laughs> ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อท้ายนี้บ่าวจิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี